คือจะพูดเรื่องของคนที่มีรูปร่างแบบนี้อาหารที่ควรกินแบบนี้สาเหตุที่ทำให้อ้วนคืออะไรการออกกำลังกายคืออะไรเนาะเดี๋ยวจะเจาะมาเป็นโปรแกรมเลยค่ะซึ่งกะว่าอาทิตย์หนึ่งจะพูดประมาณสัก3รอบไม่รู้จะมีคนฟัง
ค่ะ
<laughs> ก็จะพูด
ฟังค่ะ
ละเอียด
วันนี้ไปดู
ฟังครับคุณเมย์รอฟังอยู่เลยครับรอเลย
ได้ค่ะเนาะก็อย่างเงี้ยค่ะ
study ด้วยค่ะ
ได้ค่ะมีท่านอื่นถามอะไรไหมคะเนี่ยค่ะ ยังได้อยู่ไหมยังเหลือเวลาไหมเอ่ย ยังเหลือเวลา
น่าจะเหลือประมาณสักสองนาทีนาทีกว่าๆครับ
2 นาทีใช่ไหมคะ ให้ดูตรงนี้ค่ะ คนที่อ้วนลองดูก่อนนะคะว่าเราอ้วนแบบเป็นแบบไหน ลองดูค่ะ แล้วบอกเมย์นิดนึงนะคะแชทมาบอกเมย์ในไลน์นิดนึงนะคะ <laughs> เวลาเราอ้วนขึ้นนะคะอันแรกอวัยวะแรกที่เราอ้วนอ่ะคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าอวัยวะแรกเป็นพุงนะคะพุงตรงไหนพุงล่างพุงบนหรือพุงตรงข้างบนท้องที่ติดหน้าอกถ้ามันป่องมาตั้งแต่หน้าอกเนี่ยแปลว่ากินเยอะกินแล้วนั่งนะคะแต่ถ้าเป็นพุงล่างพุงห้อยข้างล่างส่วนมากเลยเป็นความเครียดนะคะแต่ถ้าเป็นพุงกลางเลยก็คือเป็นไขมันที่ตับอย่างเงี้ยนะคะเป็นต้นถ้าเป็นพุงเนาะ ก็ลองดูนะคะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงลงก้นลงตูดนะคะส่วนมากก็จะเป็นพวกที่ชอบกินขนมกินอาหารขบเคี้ยวกินแป้งน้ำตาลเยอะนะคะถ้าอ้วนแขนก็เหมือนกันค่ะกินแป้งเยอะนะคะเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นลองดูนะคะว่าเราอ้วนแบบไหนนะคะถ้าเป็นผู้ชายอ้วนออกนมนะคะส่วนมากเลยเป็นพวกที่เข้าเซเว่นกินอาหารเวฟนะคะกินถุงพลาสติกหมายถึงว่าไม่ใช่กินถุงพลาสติกกินอาหารที่เป็นพลาสติกแล้วเอาไปเวฟนะคะพวกนี้ก็จะมีเอสโตรเจนอยู่ในตัวค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องล้างพิษนะคะเพราะฉะนั้นความอ้วนกับการล้างพิษสำคัญมากสำคัญเป็นขั้นตอนแรกของการลดน้ำหนักเลยนะคะเราสามารถล้างพิษคู่กับการควบคุมอาหารไปได้นะคะก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนของผู้หญิงนะคะก็ลองดูรูปนี้ นะคะว่าเวลาหุ่นเราเป็นแบบไหนนะคะ คือถ้าสมมุติเป็น pear shape เนี่ยท่อนล่างจะใหญ่ท่อนบนจะเล็กนะคะพวกนี้วิธีการออกกำลังกายหรือการคุมอาหารเนี่ยจำเป็นต้องไล่ฮอร์โมนตัวข้างล่างออกไปก่อนนะคะแล้วออกแบบโปรแกรมแบบที่เล่นด้านบนเพื่อให้ข้างบนมันผายขึ้นหุ่นมันจะได้เป็นนาฬิกาทรายนะคะเพราะว่าข้างล่างถ้ามันไม่ลงแล้วเนี่ยก็ไปเพิ่มข้างบนให้มันใหญ่แล้วทำตรงนี้ให้มันเว้านะคะแค่นั้นนะคะแต่ถ้าเป็น apple shape apple shape นี่คือกลมไปทั้งตัวเลยนะคะพวกนี้ไปคุมอาหารเลยนะคะถ้าคุมอาหารเนี่ยตรงนี้มันจะแฟบนะคะมันก็จะสวยขึ้นนะคะแต่ถ้าเป็น carrot shape คือข้างบนกว้างเหมือนกระเทยอะค่ะข้างล่างลีบลงมานะคะพวกนี้จำเป็นจะต้องเล่นท่อนล่างนะคะก็คือเล่น squat ให้ก้นมันออกนะคะแล้วก็พยายามลดเอวนะคะโดยการที่ พยายามนอนให้เร็วขึ้นนะคะเพราะพวกนี้ไขมันในร่างกายไม่เยอะนะคะวิธีการลดไขมันที่เร็วมากๆเนี่ยไม่ใช่ลดอาหารเมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานแล้วอยากลดไขมันเนี่ยให้นอนให้ดีนะคะถ้านอนดีเนี่ยเราจะผอมลงนะคะพูดง่ายๆคืออย่ามีปัญหาการนอนถ้าเกิดนอนหลับไม่ดีเนี่ยยังไงก็ไม่อ้วนไม่ผอมอยู่ดีนะคะเพราะว่า growth hormone นะคะสร้างตอนที่เรานอน growth hormone จะทำให้รูปร่างเรา firm ขึ้นนะคะนอกจากนี้ก็คือการกินกรดอะมิโนกระตุ้น growth hormone ทั้งหลายเนี่ยก็จะทำให้เราหน้าเด็กแล้วก็ทำให้หุ่นดีขึ้นด้วยก็มีผลตามงานวิจัยเลยทีเดียวนะคะส่วนในเรื่องของ celery shape นะคะคือหุ่นตรงๆนะคะหุ่นพวกนี้นะคะจำเป็นจะต้องออกกำลังกายที่เป็นทำให้ข้างบนกว้างขึ้นข้างล่างผายขึ้นนะคะพวกนี้จะยากกว่าเพราะเวลาผอมเนี่ยมันจะไม่คือมันจะเหมือนผู้ชายมันจะแกลนนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะต้องใช้ต้องกินอาหารประเภทที่ทำให้มีเอสโตรเจนนิดหนึ่งนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นสมุนไพรก็อย่างเช่นกาวเกลือขาวอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราเป็นผู้หญิงมากขึ้นถ้าชอบลักษณะแบบเป็นผู้หญิงประมาณนั้นนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้มีคำถามอีกไหมคะ วันนี้น่าจะประมาณนี้นะคะ พี่ยังอยู่กันไหมคะ
อยู่ค่ะพี่เมย์
ไม่มีคำถาม
<laughs> ไม่มีคำถามเนาะทันไหมคะ
เอาเป็นว่าพรุ่งนี้จะเริ่มออกกำลังกายแล้วกันครับ
<laughs> ได้เลยค่ะได้เลยค่ะก็ยินดีนะคะพี่อย่าลืม
หยุดมาตั้งแต่หลังบูมมิ่งแล้วครับ
ได้ค่ะเพราะว่าไม่งั้นถ้าไม่ออกเลยนะคะจะให้ดูภาพนี้นะคะคือไขมันเนี่ยมันจะมีไขมันสีขาวกับไขมันสีน้ำตาลเนาะถ้าสมมุติเราไม่ได้ออกกำลังกายเลยไขมันเราจะเป็นไขมันเฉื่อยอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไขมันเฉื่อยเนี่ยมันจะเผาผลาญได้ไม่ดีเนาะการที่จะทำให้ไขมันสีขาวทำตัวเป็นไขมันสีน้ำตาลได้เนี่ยมันก็มีหลายอย่างเช่นการปรับไทรอยด์ฮอร์โมนเนาะก็คือการออกกำลังกายการกินอาหารให้ดีการลดความเครียดนะคะการที่กินอาหารที่ปรับในเรื่องของอินซูลินแล้วก็ความเย็นนะคะไม่ใช่ความร้อนเนาะแล้วก็มีอาหารบางประเภทนะคะที่สามารถทำให้ไขมันสีขาวทำตัวเป็นไขมันสีน้ำตาลได้อย่างเช่นนะคะฟูโคแซนทีนอย่างเงี้ยค่ะคือฟูโคแซนทีนมีงานวิจัยตรงนี้ชัดเจนมากนะคะนั้นฟูโคแซนทีนเนี่ยก็สามารถจะทำให้เรานั่งเฉยๆแล้วเร่งอัตราการเผาผลาญเพิ่มขึ้นจากการที่ทำให้ไขมันสีขาวทำตัวเป็นไขมันสีน้ำตาลได้นะคะน้ำมันปลาที่มี EPA สูงๆอย่างเงี้ยค่ะน้องชาเขียวอย่างเงี้ยค่ะเลสเวลาเท่าอย่างเงี้ยค่ะ ขมิ้นชันพริกนะคะอย่างเงี้ยได้หมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถประยุกต์ใช้สารอาหารโปรแกรมออกกำลังกายการปรับไลฟ์สไตล์ก็ทำให้เราหุ่นดีได้นะคะก็สำหรับวันนี้ก็อาจจะเล่าแค่นี้ถ้านานกว่านี้ก็อาจจะ <laughs> รบกวนพี่ๆนะคะ